น้ำตกภูผาสวรรค์ อันซีนพังงา ความงามที่ซุกซ่อนกลางผืนป่า พังงาเปิดตัวที่เที่ยวแห่งใหม่ น้ำตกภูผาสวรรค์ แหล่งธรรมชาติอันซีนกลางผืนป่า ที่แม้วันนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเที่ยวอย่างต่อเนื่องค่ะ จังหวัดพังงาเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ได้แก่ น้ำตกภูผาสวรรค์ที่ตั้งอยู่ที่บ้านนาแฝก หมู่เก้า ตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงาค่ะ วันนี้น้ำตกภูผาสวรรค์ถือเป็นดังอันซีนพังงาที่มีความสวยงาม แต่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนในวงกว้าง อย่างไรก็ดีหลังน้ำตกแห่งนี้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นทำให้ปัจจุบันเริ่มมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติทยอยเข้ามาเที่ยวชมและเล่นน้ำตกภูผาสวรรค์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ น้ำตกภูผาสวรรค์เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีธารน้ำไหลออกมาจากผืนป่า ผ่านหน้าผาในความสูงประมาณ หกสิบ เมตร ลงสู่ด้านล่างที่เป็นแอ่งน้ำใสเย็นฉ่ำ ซึ่งสามารถลงเล่นน้ำได้ สอง จุด ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นของป่าดิบชื้น มีมอส เฟิร์น ต้นไม้ป่าขึ้นปกคลุมตามโขดหิน บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศของน้ำตกแห่งนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจต้องการไปเยี่ยมชมความสวยงามของน้ำตกภูผาสวรรค์ สามารถเดินทางโดยใช้ถนนเพชรเกษม สายอำเภอท้ายเหมือง ตลาดโคกลอย ขับจากตัวอำเภอท้ายเหมืองประมาณ หก กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่หมู่บ้านนาแฝก แล้วขับต่อไปตามถนนลาดยาง และคอนกรีตในชุมชนอีกประมาณ สาม กิโลเมตร จะพบกับลานจอดรถใกล้ทางเข้าน้ำตก แล้วเดินเท้าไปอีกเพียง ยี่สิบ เมตร ก็จะได้พบกับความงดงามของน้ำตกภูผาสวรรค์ ซ่อนตัวอยู่กลางผืนป่า มีสายน้ำไหลเย็นชุ่มฉ่ำ เหมาะต่อการพักผ่อนและเล่นน้ำไม่น้อยเลยล่ะค่ะ นับได้ว่าน้ำตกภูผาสวรรค์เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย หาความสงบและสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ท่ามกลางป่าเขาในจังหวัดพังงาค่ะ